สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะค่ำนี้พวกเรายังอยู่ที่โรงแรมมัมติ๊กแคมป์อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะคะ และงานปาร์ตี้พบปะสังสรรค์ในเพื่อนกลุ่มพวกเราวิชาเอกภาษาอังกฤษ วิทยาลัยครูมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น ความสนุกสนาน อบอวลไปด้วยความรักความผูกพันนะคะ รับประทานอาหารร่วมกันดื่มร่วมกันไป แล้วก็ร้องเพลง แล้วก็เต้น หัวเราะกันไปคุยกันไปอย่างสนุกสนานนะคะ บอกตรงๆเลยว่าบรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักความผูกพันกันจริงๆ และเมื่อถึงเวลาที่พวกเราจะต้องแยกย้ายกันเข้านอน ก็ต้องขอร้องเพลงร่วมกันอีกสักเพลงค่ะ เพลงนั้นก็คือเพลงคำวอนก่อนลานะคะ หลังจากที่ร้องเพลงร่วมกันจบแล้วก็จะถ่ายรูปหมู่กันนะคะ ซึ่งการถ่ายรูปเนี่ยคือใส่เสื้อสีเขียวนี่แหละค่ะ เหมือนกันทั้งหมดทุกคนในกลุ่มนี้เลยนะคะ ไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะสนุกสนานอบอุ่นมากมายแค่ไหนตามไปชมเลยค่ะ
ทำไมยอมแพ้เร็วจัง
เบิ่งรูปเด้อเด้เบิ่งรูปเด้อเด้
อ่ะโอเค
อย่ามาเข้าเฟรมใช่ไหมนี่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวมีใครบังกันไหมนะ มีใครบังกันไหม
ไม่ค่ะไม่
อ่ะเห็นหน้าทุกคนโอเค
เดี๋ยวนะ
ย่ำให้
อ่ะ
See you again
Next year เอาที่โดนแท้ Next year ไปนะ
Thank you, teacher.
English with love.
โอเคค่ะ
Friends forever.